สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันวันอังคารที่ สิบเอ็ด มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี และมีมติคณะรัฐมนตรีออกมาหลายเรื่องนะครับ ในส่วนของการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน และหนึ่งในมติคณะรัฐมนตรีที่หลายๆท่านกำลังเฝ้าติดตาม และรอคอยกันอยู่ขณะนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจน ในส่วนของการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจน จะเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่ฟังรายละเอียดพร้อมๆกันในคลิปได้เลยครับ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์นะครับ คลิปนี้ก็จะไม่ยาวมากนะครับ จะเป็นคลิปสั้นๆ อธิบายรายละเอียดแบบสั้นๆ เข้าใจง่ายให้ชัดเจนนะครับผม ในส่วนของหลังจากปีใหม่เป็นต้นมานะครับผมตั้งแต่มกราคม หกห้า เนี่ยรัฐก็จะมีอยู่ สอง โครงการหลักๆ ก็คือลงทะเบียนบัตรคนจน แล้วก็แจกเงินโครงการคนละครึ่ง แล้วก็จะมีในส่วนของโครงการช่วยเหลือผู้ยากไร้นะครับ ในกลุ่มเปราะบางด้วย ซึ่งบัตรคนจนคนละครึ่งช่วยเหลือผู้ยกผู้ยากไร้ในกลุ่มเปราะบางผ่านบัตรประชาชนเนี่ย ในส่วนของ การแจกเงินนะครับ โครงการคนละครึ่งเฟสสี่เนี่ยคาดว่าจะมีการเริ่มแจกให้นะครับ ตั้งแต่หนึ่งมีนาคมนะครับ ถึง สามสิบ เมษายนปี หกห้า นี้เป็นต้นไป ใครที่เคยลงทะเบียนผ่านโครงการ คนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแต่ว่า ให้ท่านนะครับไปกดยืนยันการใช้สิทธิ์หรือยืนยันสิทธิ์ ในแอปพลิเคชันเป๋าตังของท่านได้เหมือนเดิมเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาเลยนะครับ พอกดยืนยันแล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เหมือนเดิมทุกประการครับผม และถ้าใครที่ลบแอปเป๋าตังไปแล้วก็ให้ ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังแล้วก็ติดตั้ง หลังจากนั้นก็ยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อรอวันที่หนึ่งมีนาคมหกห้าเป็นวันแรกที่จะเปิดให้กด ยืนยันการใช้สิทธิ์ลงทะเบียนหรืออ่ะไม่ใช่ลงทะเบียน เรียกว่ากดรับสิทธิ์แล้วกันนะครับผมโครงการคนละครึ่งเฟสสี่นะครับ ซึ่งโครงการ สำหรับคนที่เคยลงทะเบียนแล้วเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเนี่ยจะได้รับเงินเท่าไหร่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลหรือ อาจะต้องรอคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องออกมาอธิบายหรือสรุป ในส่วนของยอดเงินที่จะเติมให้คนละครึ่งเฟสสี่อีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสสี่เลย อันนี้ก็ ให้เตรียมตัวรอได้เลยนะครับผมก็คาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนอ่า ก่อนนะครับ หรือประมาณเดือนมีนาคมนี่แหละครับผมก็อาจจะเป็นโครงการคู่ขนานกันไปนะครับผมก็คือเปิดให้ลงทะเบียนก่อนหนึ่งมีนาคมก็มารับสิทธิ์หรืออาจจะเปิดให้ลงตั้งแต่หนึ่งมีนาคมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับผมท่านจะต้องเป็นบุคคลที่ไม่มีบัตรคนจนนะครับอันนี้คือสำคัญที่สุดเลยแล้วก็จะต้อง เป็นบุคคลที่ไม่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการช่วยเหลือกลุ่มพิเศษก็คือกลุ่มผู้ที่รับเงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เคยสมัครโครงการเราชนะ ที่ธนาคารไม่ว่าจะเป็นธกสออมสิน และกรุงไทยมาก่อนตั้งแต่เดือนมีนาคมและเดือน เมษายนนะครับปีหกสี่ที่ผ่านมานะครับสองกลุ่มนี้ถ้าลงทะเบียนก็จะหมดสิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจน แล้วก็บัตรประชาชนที่รับเงินก็จะหมดสิทธิ์ไปโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่ารัฐกำหนดให้รับเงินเพียงแค่หนึ่งโครงการต่อหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ ในส่วนของการรับเงินเช่นเดียวกันครับผมยังไม่ทราบว่ารัฐจะโอนเงินให้จำนวนเท่าไหร่นะครับผมซึ่งจะต้องรอ ใกล้ๆวัน ที่หนึ่งมีนาคมอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่อาจจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็กำหนดนโยบายในเรื่องนี้นะครับในการแจกวันที่หนึ่งมีนาคมถึงสามสิบเมษายนหกห้านี้นะครับจะต้องรอฟังอีกครั้งนะครับเดี๋ยวยังไงแล้วช่องรายการ IT มีสาระก็จะนำข้อมูลตรงส่วนนี้มาบอกให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับและอีกโครงการหนึ่งนะครับคาดว่าเป็นโครงการคู่ขนานกันไปนะครับในส่วนของ ผู้ที่ มีบัตรประจำตัวประชาชนและเคยลงทะเบียน โครงการเราชนะนะครับในเดือนมีนาคมและเมษายนปีหกสี่ที่ผ่านมาในกลุ่มเปราะบางผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษนะครับที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนและได้ไปลงทะเบียน โครงการเราชนะไว้นะครับในเดือนมีนาคมและเมษายนปีหกสี่ที่ผ่านมากลุ่มนี้นะครับก็ จะมีโครงการออกมาช่วยเหลืออย่างแน่นอนครับเป็นโครงการคู่ขนาน ซึ่งหลายๆท่านคงจะทราบกันดีใช่ไหมครับว่าถ้ามีโครงการคนละครึ่งเมื่อไหร่ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนกลุ่ม บัตรประจำตัวประชาชนอะไรแบบนี้ก็จะได้เงินช่วยเหลือพิเศษเหมือนเหมือนกันทั้งสามกลุ่มนะครับผมสำหรับโครงการบัตรประจำตัวประชาชนนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับผมจะต้องรอ คณะกรรมการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอนุมัติหลักการในเรื่องของการเติมเงินเข้าบัตรประจำตัวประชาชน อีกครั้งหนึ่งว่าจะเติมเข้าไปเท่าไหร่และ จะสามารถรับเงินได้ตั้งแต่วันไหนซึ่งอาจจะแตกต่างกับคนละครึ่งคนละครึ่งเนี่ยได้แน่ๆนะครับผมตั้งแต่หนึ่งมีนาถึงสามสิบเมษาในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชน จะได้เท่าไหร่ และเริ่มใช้ได้วันไหน คงจะต้อง รอ อ่า คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องและรอมติคณะรัฐมนตรีต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับในนี้ก็เป็นสองส่วนหลักๆก่อนนะครับก็คือคนละครึ่งแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนที่เคยสมัครโครงการเราชนะไว้นะครับในกลุ่มเปราะบางกลุ่มคนจนที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษอะไรแบบนี้นะครับผมที่สมัครเราชนะในเดือนมีนาคมและเมษายนปีหกสี่นะครับและโครงการที่ เป็นคู่ขนานอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการ บัตรคนจนนะครับซึ่งคนเดิมเนี่ยตอนนี้ยังสามารถใช้บัตรคนจนได้อยู่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับล่าสุดมีมติคณะรัฐมนตรีออกมา สิบเอ็ด มกราคม หกห้า ในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรคนจนก็คือยังไม่มีความคืบหน้าอะไรนะครับเพราะว่าตามรายงานที่โฆษก ประจำสำนักนายกขอโทษนะครับตามที่คณะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวในวันนี้ก็จะมีในส่วนของหลากหลายเรื่องแต่ยังไม่มีเรื่องของการลงทะเบียนหรือเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนใหม่ซึ่งตอนนี้นะครับก็จะต้องรอคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องแล้วก็ในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาหลักเกณฑ์การลงทะเบียนแล้วก็ในส่วนของอ่ารายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมนะครับวันนี้จึงยังไม่มีมติคณะรัฐมนตรีในส่วนของการลงทะเบียนบัตรคนจนดังนั้นนะครับ ยังไม่มีการกำหนดอะไรก็หมายความว่าบัตรคนจนเดิมก็ยังสามารถใช้งานได้ต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเงินคืนค่าน้ำค่าไฟ เงินช่วยเหลือผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเป็นผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการก็ยังคงได้ปกติเหมือนเดิมนะครับได้สองร้อย สามร้อยเงินคืนค่าน้ำค่าไฟ อ่าค่าน้ำหนึ่งร้อยค่าไฟสามร้อยสิบห้าบาทผู้พิการสองร้อยก็ยังคงได้เหมือนเดิมและรวมไปถึงเงินช่วยเหลือค่าเดินทางนะครับค่ารถเมล์ค่ารถไฟฟ้าห้าร้อยค่ารถไฟ ห้าร้อยค่ารถบขสห้าร้อยค่าซื้อก๊าซหุงต้ม อ่าสาม สี่สิบห้าบาทต่อคนต่อสามเดือนนะครับแล้วก็เงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสองร้อย สามร้อยนะครับในส่วนของการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนตามที่ผมแจ้งยังไม่มี การ รายงานหรือ เขาเรียกว่า ประกาศออกมานะครับในวันนี้ว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่ดังนั้นนะครับก็ยังคงจะต้องรอกันต่อไปนะครับในส่วนของการแจกเงินนะครับตามที่ผมแจ้งว่าเดือนมีนาคมจะแจกให้คนละครึ่งสำหรับคนที่มีบัตรคนจนอันนี้ก็จะต้องรอนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องพิจารณาในส่วนของวันช่วยเหลือผ่านบัตรคนจนอีกครั้งหนึ่งว่าจะให้เท่าไหร่เหมือนกับ ผู้ที่มีบัตรประชาชนหรือเปล่านะครับ อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งสามโครงการเนี่ยมันเป็นโครงการคู่ขนานกันนะครับ คาดว่ามีการ ช่วยเหลือผ่านสามโครงการนี้อย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งคนละครึ่งเนี่ยก็จะมีการช่วยเหลือภายในเดือนมีนาคมและเมษายน ส่วนบัตรคนจนและบัตรประจำตัวประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านโครงการเราชนะ อันนี้ก็จะต้องมารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการช่วยเหลือ ผ่านสองโครงการนี้ให้คนละเท่าไหร่วันไหนนะครับผมซึ่งถ้ามีข้อมูลข่าวสาร ผมก็จะรีบมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมและทั้งหมดนี้ก็เป็นการสรุปมติคณะรัฐมนตรี สิบเอ็ด มกราคม หกห้า นะครับและรวมไปถึง มติคณะรัฐมนตรี สิบเอ็ด มกราคม หกห้า ในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรคนจนว่า อนุมัติแล้วหรือยังไม่ได้อนุมัตินะครับผมถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์และที่สำคัญลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงจากหน่วยงานภาครัฐนะครับผมถ้าใครที่ชมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปไม่ว่าจะเป็นผ่านทางเฟซผ่านทางไลน์ผ่านทางช่องทางใดก็แล้วแต่เนาะให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของท่านได้รับชมกันเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อเป็นความรู้จะได้รับรู้ข้อทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงบางท่านก็บ่นเข้ามาเยอะว่าอ่าเจอแต่ข่าวไม่จริงนะครับ เพียงแต่กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนท่านก็จะได้รับรู้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงและมาลงอัปเดตกันทุกวันจากช่องรายการ IT มีสาระสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ